สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า ตัดกะเพราให้คุณยาย ตัดกะเพราไปตลาด กะเพราแตกดีดี กะเพรามีแต่ยอดงามงาม ห้าบาทพี่น้องเบิ่งนี่ห้าบาทกำซ้ำพี่สัง พอแล้วกะเพราพอแล้ว กะเพราพอละพี่น้องจ๋า เอาไปหลายบ่ได้ ไปวันละห้าหกกรัมวันละสิบกรัม ไปหาตัดอันอื่นพี่น้องจ๋า เอากะเพราเอาใบโหระพา จะพาไปตัดโหระพา ตัดยอดอันนี้ให้คุณยาย ตัดผักบุ้งนี่นะผักบุ้งแก้วนี่มีแต่ยอดงามๆพี่น้องจ๋า ผักบุ้งแก้วผักบุ้งแก้ว นะแป้งที่พาตัดผักบุ้งพี่น้องจ้า เบื้องผู้ ยอดผักบุ้งคุณยาย ยอดผักบุ้งพี่น้อง ตาสะอ่อนค่ะ เอาไปซ่อม เอาไปตัดใบมันออก ไปตัดใบมันออก ผักบุ้งเป็นตาสะอ่อนคักพี่น้องจ้ามีแต่ยอดใหญ่ๆ ตัดโหระพากันพี่น้องจ๋า โหระพา โอ้โอ้โอ้ ตัดโหระพาก่อนเด้อ เบิ่งนะแปลงตัดโหระพาเด้อจ้า อยู่นี่เด้อค่ะ กำบากใหญ่ห้าบาทพี่น้องจ๋า กำใหญ่ๆเลยห้าบาท เดี๋ยวจะให้คนงานมาเฮ็ดอยู่พี่น้องมีแต่ ให้คนงานมาทำหญ้าอยู่ค่ะ ห้าบาทพี่น้องจ๋า มันปลอดสารเนาะพี่น้องมันก็เลย บ่ได้ฉีดยามันก็เลยนี่แหละผักบ้านเฮาพี่น้องจ๋า ผักบ้านเฮาบ่ได้ใส่ยา ผักบ่ได้ใส่ยากะสิประมาณนี้ละจ้า กำซ้ำพี่สั่งนี่พี่น้องห้าบาท โอ้ยเป็นหวัด ติดวัดน้ำน้องนะลิ่นบ่ อันนี้มันคือใหญ่โพดเนาะเอาออกนะ ใหญ่โพดใหญ่โพด ได้จะกำแหละ แม่นพ่อระบอก เอาไปพ่อติดอันมีสุอย่างพี่น้องจ้า ให้เขาถามหาแล้วให้มันมีสุอย่าง เรียบร้อยไปพี่น้องจ๋า ไปกันนะแป้งไปต่อกันเรา ไปต่อพี่น้อง เอาอย่างละนิดอย่างละหน่อย เดี๋ยวมันจะเหลือแล้วมันก็จะเหลืองมันจะขายไม่ออก ไปเอาอะไรต่อคะ พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก อึบ มึงยอดผักบุ้งพี่น้องจ๋า เอามาก็ยังไม่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแล้วก็มาทำต่อ เอามาแล้วก็มาเฮ็ดต่อพี่น้องจ้า ตัดมาแล้วแล้วก็ยังบ่ได้แล้วเด้อจ้า บ่ได้เอาไปแบบหันใดเอาไปแบบนี้บัดนี้ มาทำ มาเอาใบมันออกพี่น้องจ๋า เอาใบมันออกเลยแต่ยอดอ่อนๆมัน แต่น้าแปงสิเฮ็ดสู่เบิ่ง ของแต่ละอย่างบ่ได้แม่น ตัดมาแล้วเอาไปเลยเด้อพี่น้องจ้ามีอัน มีอันบางอย่างที่ตัดแล้วแล้วเอาไปเลย แต่ผักบุ้งเอาไปเลยไม่ได้ ผักบุ้งต้องมาซ่อมมาแซมก่อนพี่น้องจ๋า ปลูกง่ายเด้อพี่น้องผักบุ้งแก้วนี่ ทิ่มใส่ๆมันก็ลามไปโลด ปลูกเม็ดไม่ดีเท่าปลูกลำต้นพี่น้องจ๋า คุณยายเว้า ปลูกเม็ดไม่ดีเท่าปลูกเอาต้นมันมาปลูกมาเพาะมาซ้ำ กำบากใหญ่พี่น้องจ๋าห้าบาทก็บ่อยากได้ขาย บางมื้อหาเอากลับมาให้น้องพลอยอันผัด เอามาไว้ให้น้องพลอยอันต้มมาม่า เพื่อสิแล้วเพื่อสิได้พี่น้องจ๋าเอาไปก็บ่ได้ขายดีดอก ก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะของในสวนหั้นนะ ของบ่ได้ซื้อ โอ้ยเป็นหวัดเด้อพี่น้อง เป็นหวัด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 อันติดกับน้องนาริน มีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ยสิบ่ตัดก็เสียดาย บ่เอาไปขายก็เสียดาย บางมื้อคุณยายก็ให้คนแก่คนเฒ่าอยู่ตลาดเอามือพัด ของเฮาในสวนเนาะพี่น้อง คุณยายบ่ได้เอากลับมาดอกบางมื้อค่ะ บางมื้อก็ให้คนเฒ่าคนแก่เอาไปกินเอาไปพัด หาตัดไปพี่น้องจ้า บางมื้อเฮาบ่มีของไปกะลูกค้าก็ถามหา เอาไปไปเอาไปติดเนาะเขาถามหาแล้วให้มันมีพี่น้องจ๋า เอาไปสู่ย่าง ของช่วงนี้มันบ่ค่อยขายดีดอกพี่น้องจ๋า เศรษฐกิจมันบ่ดีเนาะ บ่ว่าเพิ่นว่าโตแล้วพี่น้องบ่อยากซื้อกินหั้นนะ ถ้าอยากกินอหลีก็ต้อง มันก็ต้องตามเงินเนาะ ตามอันให้มันเหมาะสมกับเงินหั้นนะพี่น้อง บ่ว่าเพิ่นว่าโต อยากกินผัดเงินผัดหายาก อันใดพอแบ่งก็แบ่ง อันใดพอขายก็ขายพี่น้องจ้า คุณยายเราใจงามอยู่แล้ว ตัดแล้วก็มามัดพี่น้อง ตัดแล้วก็มามัดเบิ่งนี่ กำละห้าบาทพี่น้องจ๋า น้าแป้งเสร็จจากสามกำ กำละห้าบาทได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องจ้าเรียบร้อยแล้วเห็น กำละห้าบาทพี่น้องสะอ่อนค่ะมันสะอ่อนงามอยู่ของจักสินบางคนเขาก็บ่มักเนาะ บางคนโอ๊ย เอาอย่างมัดก่อนบางคนก็บ่มัก นี่ห้าบาทเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าคลิปนี้นะแป้งสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ่เห็นหัวหน้าพี่น้อง